สถานการณ์ตอนนี้ตอนคุณลบมาบ้านเมื่อใดเรื่องว่าเป็นนุ่มมังคร่มมานี้
เราลบมาได้วันหนึ่ง แต่แง่เร่งมานั้นได้ละกัน จะเร่งมาขึ้นลูกทุ่งเนาะ
นั่นเนาะ
อัสสลามุอะลัยกุมครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้เราก็ มาพบกันแล้วนะครับนะในคลิป นะครับ นะต่อไปนะครับในวันนี้ก็เรามาพบกันนะเกี่ยวกับการใช้ภาษาถิ่นสตูล นะครับกับ Story good good กับครูฮามาดนะครับ นะก็ประมาณคลิปสองคลิปที่ผ่านมานะครับพี่น้องที่ทำการติดตามนะครับก็ทำการติดตามแล้วก็ได้ อ่าฝึกนะครับนะภาษาหรือว่าฝึกแรง นะครับ นะตัวนี้บางท่านก็ได้ไปมั่งแล้ว นะบางทีคนสตูลเองก็ บางคนก็ไม่รู้ฟัง นะครับบางคนก็ไม่รู้ฟัง นี่ก็เป็นว่าเราก็มาเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มี คำที่จะ นำเสนอนะครับให้กับอาท่านพี่น้องติดติดตามอยู่นะครับนะ สำหรับวันนี้นั้นก็มีคำอยู่ว่า คำว่า รายิน นะครับ รายิน ความหมาย ของคำว่ารายินก็คือ ขยัน ขยัน ตัวอย่างเช่น
เอาล่ะวันนี้เราเห็นคนบ้านเราเรามาวันรายาวันนี้ รายเย็นนั้น รายารายามันก็ตัดย่าง แต่บางวันฝนฝน รายเย็นตัดย่างแล้วชัดสุดยอดเลยเรายอมรับคนนั้น
รายินนัด
รายเย็นนัดป้าน
กับ คำต่อไปครับอ่านะครับคำต่อไป นะครับ คำต่อไปก็คือ ตูกัง ตูกัง ความหมายก็คือ นายฉัง ความหมายก็คือ นายฉัง ตัวอย่างเช่น
อ่ะละวันนั้นเรารถราโหอยู่บนขวนเสื้อ แล้วเราลบบ้านไม่ได้ชาติคลองยังตูกังมาคนหนึ่งที่รถมา เวียนได้แต่วัน แล้วมาซ้อมให้เราได้รับบ้านคลองไปชาติใบนัดเรา
ครับ คำต่อไปครับคำว่า รากัน รากัน ความหมายของคำว่ารากันก็คือ เผือน นะครับ เผือน นะตรงนี้ก็ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ นะสตูลของเรานะครับหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงบางพื้นที่ นะครับรู้ฟังนะครับว่าคำว่ารากันนี่คือแปลว่าเผือน แต่สงขลานะครับบ้านเปือนของผมวันนั้นผมไปเที่ยวนะครับผมเรียกว่ารากัน เปือนว่าเฮ้ย เราไม่ใช่ที่โรงหมอดีนะครับนะบางคนเข้าใจว่ารากันนั่นคือที่โรงหมอไม่ใช่นะครับนะสตูลรากันนี่คือแปลว่าเผือนนะครับ ตัวอย่างเช่น
ล่ะแล้วกันวันนี้ปันปืนรับมาบ้านเมื่อใดเสี่ยงว่าเป็นนุ่มเมืองกรุงวันนี้
กูลบมาเลยกว่าซื้อนี่ อย่าได้มันนั้นเลยละกันโอ้อย่าได้มากุ้งนี่กูหลกถุงหรอก
นั่นเนาะ
เออ
ครับก็พี่น้องคงจะ เข้าใจกันแล้วนะครับนะคงจะเรียนรู้กันแล้วนะครับตั้งแต่คำที่หนึ่ง นะครับไม่ว่าจะเป็นราเย็นตูกังหรือว่ารากัน นะครับเรามาเล่งเรามาพูดนะครับนะภาษาถิ่นสตูลนะครับนะวันละฮีตวันละฮีตนะครับนานๆเราก็จะเข้าใจนานๆเราก็จะฟังรู้ฟังนะครับเวลาเรามาเที่ยวสตูลหรือว่าเราพบคนสตูลนะครับที่ตรงไหนอย่างไรก็แล้วแต่เราก็สามารถรู้ฟังศัพท์ที่เขาใช้กันนะครับบางคนเรียกภาษาสตูลนะครับภาษาที่สตูลบางคนก็เรียกภาษาควนโดนครับตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับไม่ว่ากันแต่ทั้งหมดนั้นนะครับเราก็จะได้เรียนรู้ นะครับในคลิปสั้นๆนะครับที่นำเสนอนะครับนะไม่ว่าจะเป็น นะการใช้คำ ภาษาถิ่นสตูลหรือว่าคลิปนิทานอื่นๆก็แล้วแต่นะครับ Story good good กับครัวม่านก็จะนำสิ่งดีๆนะครับให้กับพี่น้องที่ติดตามกันมาตลอดนะครับสำหรับวันนี้คลิปสั้นๆวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามกันมาตลอดอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับนะกดติดตามนะทุกๆคลิปนะก็คงจะพบกันไม่เหลานะครับนะในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะจบด้วยคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมครับ